ปิดตำนานจั่นเจาสุดหล่อ ชีวิตในวัย ห้าสิบแปด ปี ช็อกวงการบันเทิงจีนเมื่อเฉินจื้อเจียง หรือแฟนๆรู้จักกันดีในบทจั่นเจาสุดหล่อ แห่งยุค เก้าสิบ เสียชีวิตกะทันหันในวัย ห้าสิบแปด ปี ขณะออกกำลังกายหลังเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน โดยฟางซินหยวนภรรยานักแสดงผู้ล่วงลับเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครอบครัวได้จัดพิธีศพขึ้นอย่างเรียบง่ายเป็นการส่วนตัวเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของสามีผู้รักความสงบ รายงานจากสื่อจีนระบุว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สุขภาพของเฉินจื้อเฉียงเริ่มทรุดลงและเคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่เจ้าตัวเลือกที่จะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะแต่อย่างไรก็ตาม แฟนๆช็อกยิ่งกว่าเมื่อพบว่าเพียงหนึ่งวันก่อนเสียชีวิต เขายังโพสต์วิดีโอขณะทานอาหารอย่างสดใสที่สนามบิน เหมือนไม่มีวี่แววอาการป่วยใดๆ เฉินจื้อเฉียงเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหก เริ่มต้นเส้นทางในวงการจากการคว้าแชมป์นายแบบฮ่องกง ก่อนโด่งดังจากปรากฏตัวในโฆษณาถึง แปด ชิ้นในสัปดาห์เดียว และต่อมาได้ผันตัวเป็นนักแสดงเต็มตัวมีผลงานเด่นมากมายอาทิ ตระกูลหยางผู้กล้า ดาบเทพหิมะ และเพชรเลือดฟ้าใส ด้วยใบหน้าหล่อคมบุคลิกสุขุม และมีฝีมือการแสดงเฉียบขาดสื่อฮ่องกงเลยยกให้เขาเป็น จั่นเจาสุดหล่อแห่งจอจีนยุค เก้าสิบ และชื่อของเฉินจื้อเฉียงก็ยังอยู่ในใจแฟนๆ ทั่วเอเชียมาถึงทุกวันนี้ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ